สวัสดีครับ ติ๊กเจษรายงานครับตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุ สี สีอะไรพระตะบองอะไรนะ ลืมอีกละ นี่กำลัง อ่าผู้หญิงต้องใส่ผ้าถุงนะครับนี่วัดเหมือนวัดบ้านเรานะครับ เป็นพระธาตุฝั่งลาว นี่ วัดนี้อยู่ติดแม่น้ำโขงนะครับ ที่เห็น ฝั่งตรงข้ามมันคือประเทศไทยนะครับ เราจะเดินไปดูแม่น้ำโขงนี่ มีเรือด้วย วิวตรงนี้สวยมากนะครับ แต่ ไม่สวย ผ่านกล้องไม่ไม่สวยเท่าตาเปล่านะครับ นี่ ศาลาท่าน้ำ นั่นคือประเทศไทยนะครับ เอ๊ะตอนล่องเรือนี่ ไม่อ๋อเรือมาไม่ถึงตรงนี้นะครับอุ้ย อย่างสูงนะครับ เพราะว่าผมจำเสาอากาศต้นนั้นได้ เรือไม่ได้ผ่านมา นี่เรือจับปลาหาปลานะครับ นี่ก็เป็น ลานวิ่งปั่นรถถีบฝั่งไทยนะครับ ฝั่งนครพนมนะครับ สวยมากนะครับนครพนมเป็นจังหวัดที่เจริญ จังหวัดชายแดนนะครับ เจริญและอากาศดีและสวยมากนะครับ นี่ภูเขา ฝั่งลาวนี่จะเป็นเขาหมดเลย แต่ฝั่งไทยไม่มีเขาสักลูก เห็นไหมครับ เขาไหมครับ จบการรายงานครับ สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงานครับ ตอนนี้กำลังจะไปไหว้พระธาตุ นะครับคุณแม่นะครับ
นี่เขาตั้งใจทำ เขาตั้ง
ที่ลาวนี้ใช้อันนี้ไหว้ก็ได้ ใช้ธูปใช้เทียนก็ได้ เราถ่ายรูปกันนะครับถ่ายรูปหมู่กันนะครับสวัสดีครับ